สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
คำว่ารักเป็นคำที่ง่ายต่อการพูดเหลือเกิน แต่เมื่อรู้สึกแล้ว มันก็เป็นอะไรที่สุดแสนจะซับซ้อน ทุกคนแหละที่อยากจะมีความรักดีๆ รักแล้วแฮปปี้มีความสุขเหมือนในนิยาย แต่จะให้เป็นแบบนั้นไปตลอดมันก็คงไม่ได้ แต่มันก็มีวิธีที่คุณจะมีความรักแบบสงบสุขอยู่ ก็รักคนที่เขาควรจะรักยังไงล่ะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู ระวังบุคคล 8 ประเภทที่คุณไม่ควรเผลอใจหลงรักไม่งั้นเรื่องใหญ่แน่ๆ ไปดูกันว่ามีคนประเภทไหนบ้างครับ ข้อที่ 1 คนที่เอาแต่ใจตัวเองและขี้หึง เชื่อสิว่าทุกคนล้วนแต่มีนิสัยนี้อยู่ในตัว เพียงแต่จะมีมากน้อยก็เท่านั้นเอง ไอ้มีน่ะมันมีได้ แต่ไม่ใช่มีมากเกิน จนคนรอบข้างเขารำคาญ ความรักนะครับเขามีขึ้นเพื่อทำให้ใจเรามีความสุขมากขึ้น ถ้ารักแล้วทุกข์ รักแล้วอึดอัดใจ แล้วจะรักไปเพื่ออะไร แล้วถ้ายิ่งเผลอไปรักคนที่เอาแต่ใจ ยิ่งเป็นกรรมเลยครับ เอาแต่ใจยังไม่พอ แถมยังขี้หึงอีกด้วย โอ้ย งานนี้มีแต่ตายกับตายครับ ข้อที่ 2 หลงตัวเอง น่าเบื่อเหมือนกันนะครับ ถ้ามีแฟนที่หลงตัวเองเข้าขั้นน่ะ จะให้เราอวยอยู่ตลอด มันก็ไม่ใช่นะครับ ไม่เคยเห็นใครในสายตา ทุกคนดูแย่หมด มีแต่ตัวเองที่ดีอยู่คนเดียว แค่พูดขึ้นมานี่ก็เหนื่อยแล้วครับ หากเผลอใจไปรักคนแบบนี้เข้า ก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นแบบไหนเนี่ย ข้อที่ 3 โรคเสื่อมขั้นสุดท้าย โอ้ย อยู่ใกล้คนประเภทนี้ก็มีแต่จะทำให้สุขภาพจิตเราแย่นะครับ มีแต่ความคิดแย่ๆ เอามาใส่หัวเราตลอดเวลา มีแต่จะทำให้เรากลายเป็นคนนิสัยไม่ดีนะครับ จริงอยู่ที่โลกใบนี้มันโหดร้าย แต่ของแบบนี้มันอยู่ที่มุมมองจริงๆ พูดง่ายๆ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความคิดของเรานั่นแหละ เพราะงั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องคิดบวกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ข้อที่ 4 อารมณ์แปรปรวน เขาก็ไม่ใช่ไม่ดีอะไรหรอก แต่เรื่องอารมณ์นี่ไม่ไหว เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เล่นเอาเราตามไม่ทันเลย คบกันแรกๆ คุณอาจจะทนเขาได้อยู่ แต่รู้อะไรไหมครับว่า ความอดทนของคนเราน่ะมันมีขีดจำกัดนะครับ ถ้าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อยู่แบบนี้ ไม่ใช่แค่คุณหรอกครับที่จะหายไปจากชีวิตเขา คนอื่นรอบข้างเขาก็จะค่อยๆถอยห่างเขาเหมือนกันครับ ข้อที่ 5 คนที่ไม่มีความมุ่งมั่น ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่จริงจังสักเรื่อง พอถามเรื่องอนาคตก็ตอบไม่ได้ แบบนี้คบไปก็เสียเวลาเปล่า เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องของความรักนั้น ถ้าเราจะมีอนาคตร่วมกัน มีชีวิตร่วมกัน แค่รักอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ มันก็ต้องมีปัจจัยอื่นๆด้วย และสิ่งสำคัญก็คือความมั่นคง แต่เขายังกลายเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องอยู่แบบนี้ คุณก็ต้องคิดทบทวนดูดีๆแล้วล่ะครับ ข้อที่ 6 คนใจแคบ คนเรามันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใจกว้าง เป็นแม่น้ำอะไรขนาดนั้นก็ได้ เพียงแต่ขอแค่เป็นคนเปิดใจรับอะไรใหม่ๆ ก็พอ รู้อะไรไหมครับว่าการที่เราเปิดใจรับอะไรใหม่ๆน่ะ มันทำให้ความคิดและทัศนคติของเรากว้างไกลขึ้นมาอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือชีวิตของคุณจะดีขึ้น คุณคงไม่อยากจะมีแฟนที่ใจแคบ และไม่เปิดใจรับอะไรใหม่ๆหรอกมั้งครับ ข้อที่ 7 วิจารณ์ทุกอย่าง พูดไปหมด วิจารณ์ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกนี้ไม่เคยมีอะไรที่ดีเลิศนอกจากตัวเอง นี่มันไม่ใช่แค่คนที่ชอบวิจารณ์อย่างเดียวนะครับ มันดูเป็นคนขวางโลกด้วย อยู่ด้วยแล้วคงน่ารำคาญน่าดู เอาแต่บ่น เอาแต่ด่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก บางทีนะ บางทีเรื่องบางเรื่องก็ปล่อยผ่านไปบ้างก็ได้นะครับ ข้อที่ 8 เสียสละ มาแปลกนะครับข้อนี้ คำถามคือเสียสละน่ะมันไม่ดีตรงไหน ใครๆก็ชอบทั้งนั้นแหละครับ คนที่เสียสละอะแต่สำหรับเรื่องทั่วๆไป การเสียสละเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันก็ไม่ใช่เสมอไปหรอกครับ หากคุณเป็นฝ่ายที่ต้องเสียสละมากๆ ก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายเคยตัวได้ มันเป็นการทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งโดยไม่รู้ตัวนะครับ จะบอกให้ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ บุคคล 8 ประเภทที่คุณไม่ควรเผลอใจหลงรัก ไม่งั้นน่ะเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆ ถ้าฟังแล้วก็เก็บไปพิจารณาได้เลยนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ